โอ้
กินแล้วมากกว่านี้ละ
หอม มาดูหน้าตาก่อน
ข่อยมากเด้อนี่ข่อยมาก
ป๊าบน้องมากน้องมากโอ้
น่า
โห
เอาก่อน
อร่อยไหมเห็ดละโงก
มันจะลื่นๆนะเห็นละโงกเนี่ย
มันจะลืดๆบ่มันสิลืดๆดิ
มุมลึดเลย
เห็นออกในโทรทัศน์ว่าหมอห้ามกินเหล้าไม่ใช่เหรอ
หมอบอก
ดู ในโทรทัศน์อยู่นะ
หม อไปหาหมอหมอก็ถามว่าคุณตากินเหล้าไหมเอาจักจอกก็ดี
อุ้ย
เจ้า
ไม่
สิงโตหวานเนี่ย
ไม่ได้เรามักเลยก็ทอด
โอ้
ก็ต้องอยู่คอยหวานปลาให้อากินเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
ไม่แต่โอ้ยโอ้ยทั้งวัน
โอ้ยทั้งวัน
มันจะลงเลงพี่โจ้
เอาละ
จริงเหรอ
แม่ครัวจะแกงเห็ดให้เราก่อนนะคะเพราะว่า เห็ดละโงกโลละ500ได้เท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่โลหนึ่งเลยเหรอ
โลหนึ่งจ้าแต่เขาลดให้เหลือ450ล้างเรียบร้อยเราจะทำใช้น้ำใบยะนางนะคะ
เดี๋ยวให้ถ้าออกเยอะๆเดี๋ยวให้ยายศักดิ์ส่งมาให้
ส่งมากว่า450 บาทบ่
บอกครับหนึ่งมา
อ๋อหนึ่งมากติอ๋อ
ครับหนึ่งใส่ถุง
อ้าวอันนี้ดีนะ
หนึ่งใส่ถุงแล้วอัดห้องปิด
นึ่งใส่ถุงอัดห้องฟรีซแข็งมาเลย
แข็งมาก
โอ้เวลานั้นก็มาละลายเอา
ที่รัฐที่จังหวัดเลยเขาทำแบบนั้นนะ
เพราะว่ามันจะไม่ได้ย่อยลง
อ๋อ
เขา
ก็หอมเหมือนเดิม
โอ้ย
เอาไหมเอาไหม
น้ำ
น้ำข้าวโพดแล้วชีเอาไหม
ยังค่ะ
ไม่เอาอ่ะ
น้ำข้าวโพด
เขย่าก่อน
หอมหวาน
เย็นชื่นใจหอม
สูตรเร่งรัด ปันอร่อย
ก็หนีเลย มันไม่อยู่ปลาเลี้ยงมันเป็นยังไง
เดี๋ยวน้ำเห็ดออกนะ
น้ำมะขามใครเนาะแบบนี้
ใส่เหรอ
เอา
ใส่น้ำมะขามเหรอ
ใส่นิดนึงนะพี่รัฐจะได้มีรสเปรี้ยว
ก็มะขามเปียกอยู่นี่ไง
มีมะขามเปียกอ่ะ ใช้มะขามเปียกนิดเดียว อ๋อสูตรนี้ใส่มะขามเปียกเนาะแกงเห็ดเนาะ
เอานี้ไหมล่ะ
อ๋อนี่ได้แล้วนี่
ยอดมะขามสุกนี่ เข้ากันเข้ากัน
เอามามันจะได้รสเปรี้ยวไหมพี่พลอย
นะ
มันจะเปรี้ยวไหม
มันไม่มีความเปรี้ยวหรอกใส่
แล้วเป็นใส่ผักหวานได้ไหมพี่พร
เอามาด้วยก็ได้เดี๋ยวใส่
ได้ครับ
ผักหวานใส่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
จะได้เด็ดผักหวานใส่ด้วย
ก็ดีนะ
ใส่อ๋อได้สิพี่รัฐเพิ่มความหอมด้วยนะ
นี่ใส่ผักหวานนะคะ อ้าวได้คนเด็ดผักหวานแล้วจ้า
ที่เด็ดเป็นบ่ล่ะ
โอ้เด็ดผักหวานว่าเป็นกะเฮ็ดหยังว่าเป็นเฮ็ดกินบ่ได้ละเด้อ
เอากินเป็นแต่ว่าเด็ดนี่มันเด็ดยังไงเด็ดผักหวานนี่
เด็ดผักหวานเหรอ
เดี๋ยวนะหาเครื่องใส่ก่อน
เอาอันที่แข็งออก
โอ้ยมันไม่ต้องเด็ดละมั้งเนี่ยมันกินได้เลยเนี่ย
เขาเด็ดมาแล้วเข้าใจว่า
ไม่ใช่
อ๋อแข็งแข็งอย่างเดียว
แข็ง
ทำไงอ่ะ
อ๋อก็อยู่อ่อนๆพี่โจ้เคยรูดยาสูบไหมเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอแล้วเอาอันนี้ออกอ่ะ
เอายอดมันด้วย
เอาก้านแข็งๆมันออกไม่งั้นมันกินยาก
มันกินซิงจังซังบ่
เอาก็อย่าไปกินตัวเนาะ
บ่แมนมันบ่งามมันกินยากมันเห็ดให้แนวอื่นกินยากไปหมดนะ
ใช่คาดว่าวันนี้คงจะได้กินแหละอ่ะ
โอ้โหมันนานนะเนี่ย มาเด็ดทีละก้านเนี่ย
อุ้ ย พูดนะผู้เพิ่น
คุณรัชนีคุณหาซื้อแต่ของที่มันยากๆนะเนี่ย
อันนี้ผู้เพิ่นจะได้กินทุกผู้นาเห็นมั้ยนะ
เป็นยังไงหลาน
ได้ไหมโต
ปลาอะไรลูก
วันนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ที่แรกมีแต่ปลาตะเพียนแล้ว
ปล่อย
ปล่อยหมดเลย
หมดเลย
รอบแรกมีแต่ปลาตะเพียน
อ๋อ อะ
รอบสองมามีแต่ปลานิล
โอ้น้ำยาข้นแน่นอน
นิดเดียวครับ
แผลอะไร
มันกระเด้งใส่
อ๋อมันกระเด้งใส่
ไอ้สิงโตกล่าวไว้ว่าชีวิตต้องมีอุปสรรคภาษา
พี่พร
ก็ได้กินง่ายดอกขันบะซอย
โอ้มัน
มันไม่ได้รูดทีละอันอย่างนั้นนะพี่โจ้รูดทีสองอันก็ได้
ฮะ เหรอ
ขอให้เอาแข็งๆนี่ออกพอเนี่ย แค่เนี้ย ได้หม้อหนึ่งอยู่เด้อนี่เด้อ อันนี้สองอย่างนะคะเห็ดละโงกกับเห็ดปวกจะเอาเห็ดตะป้อใส่บ่ <laughs> หรือบ่ต้องเนาะค่อยแกงใหม่
เอาผักหวานมาใส่ เนี่ยน้ำเยอะ น้ำเห็ดมันออก แล้วรอผักหวานแล้วก็ปรุงน้ำปลาร้า
โอ้ค่ะยอดแมงลักงามงาม
กินขนมจีนนั่นเนี่ยนะ
ใช่ ต้องไปเด็ดมากินอีกเพราะว่ามันจะได้แตก
ต้องเด็ดมาอีกเพราะว่านี่ใส่แกงสองอย่างน่าจะหมด
ได้เดี๋ยวไปเก็บให้ใหม่ โอ้ผักหวานป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผักหวานป่าแท้ๆเลย พี่เพชรบอกว่าเป็นผักหวานป่าแน่นอนใช่ไหม
ใช่จ้ะอันนี้หวานป่า
ถ้าผักหวาน ปลูกขายเนี่ยเขาจะก้านยาวกว่านี้
เขาจะเก็บยาวๆเขาจะไม่เก็บสั้นๆใช่
อันนี้ผักหวานป่าคือมันเพิ่งงอกก็ลิเลย ธรรมชาติเลย หอมบัดนี้ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะนี่ไม่ได้กินมาในรอบน่าจะ10 ปีอะพี่เพชร เห็ดละโงกเนี่ย
เห็ดละโงกใช่ไหม
เครื่องมีอะไรบ้างก็คือเครื่องแกงธรรมดาใช่ไหม
จากเครื่องแกงธรรมดาตำหอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
พริกสด
แล้วก็พริกแห้งค่ะไม่ใช่พริกแห้ง
อ๋อใช้พริกแห้ง แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ไม่ได้ใส่เกลือใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
ใช้น้ำปลาร้าอย่างเดียว
เอาสักหน่อยก่อนพี่โจ้บอกจะให้เค็ม สักพักพีหนึ่งก่อน
จริงๆไม่ต้องปรุงอย่างอื่นก็ได้นะน้ำปลาร้าเราเนี่ยอย่างเดียวพอ ไม่ต้องใส่ผงปรุงรสอะไรเลยนะพี่เพชร
จ้ะ
ไม่ต้องเลย เพราะว่าเราจะได้ซดน้ำได้แบบว่าสบายใจ
สุกแล้วพี่โจ้มาชิมเลย
เรียบร้อย
จะได้ใส่แมงลัก
อ่ะ
ชิมได้เลย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ้าวเห็ดสุกแล้ว
ไม่
ไหน
ก็สุกอ่ะ
ยากนะ แกงเห็ดนี่
ขอกำภูชวนชิมหน่อย
ไม่ยากเลยนะใครที่ได้เห็ดมาจากตลาดนะเราหาเห็ดไม่เป็นแต่เราก็ทำได้เสร็จ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
แล้ว
เหลือใส่แมงลัก
ชวนชิมหน่อย
หอมอะไรบ้าง
อร่อยละ
ได้กลิ่นเห็ดบ้างไหมหรือว่าแมงหวะปลาวะ
ได้กลิ่นได้กลิ่น
เห็ดเนี่ยมันจะโดนกลบไปด้วยผักหวานผักหวานมันไปก่อนเห็ด
มันหอมผักหวานใช่ไหม
อือฮึ โอเคผ่าน
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
คุ้มไหม
ไม่ต้องเติมอะไรแล้วใช่ป่ะ
เออ ไม่ต้องเติมแล้วไม่ต้องเติมแล้ว
ไม่ต้องใส่ผงปรุงรสเลยค่ะไม่ต้อง
ปลาร้าพอแล้วใช่ป่ะ
ปลาร้านิดเดียวก็ได้อีกนิดหนึ่งก็ได้แต่ว่าพอดีละพอดีละ
มันเอาไว้ซดน้ำพอแล้ว
อ๋อ
เออพอดีละ
พอแล้ว
ไม่ใส่แล้วนะ
จ้ะ
เออ
ใส่ลูกโดดแล้วก็ใบแมงลักนี่จะหอมไปอีก
เกือบจะเปรี้ยวมากไปอ่ะ
อ๋อเขาใส่มะขามด้วย
เออ
เอ้ยใส่ใบใช่ไหม
ใส่ใบมะขามใส่นิดเดียวเองนะ
เหรอ
พี่โจ้ว่าเปรี้ยวเหรอ
เกือบจะเปรี้ยว พี่ว่าเห็ดมันมีรสชาติเปรี้ยวอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่เกี่ยว
ไม่
แต่ว่าบางคนก็อาจจะกิน
นี่ไง
เปรี้ยวหน่อยก็ได้
ทำไมไม่เก็บผักติ้วมาใส่อ่ะ
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวเปรี้ยวมาก
พอแล้วเปรี้ยวแล้ว ผักติ้วก็ได้เนาะ
เออ
ลืม
เดี๋ยวผักติ้วค่อยใส่เห็ดเผาะ
ไปพี่พรเก็บยอดมะขามเนาะเรามีผักติ้วนี่หว่า
<laughs>
ยอดมะขามก็ได้เรามีของในสวนเรากินได้ทุกอย่าง
แต่จริงๆผักติ้วอ่ะใส่เห็ดเผาะก็เข้ากันเด้
ใช่
ก็เดี๋ยวมีเห็ดเผาะอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช
มี่
เดี๋ยวแกงให้แม่กินตอนเย็น
กิน เห็ดให้หน้าเป็นเห็ดกันไปเลยทีเดียว
เรียบร้อย
กินเห็ดให้หน้าเป็นเห็ดกันไปเลยนะ
เรียบร้อย
หน้าดอกเห็ดออกก็เดี๋ยวหน้าจะได้เป็นดอกเห็ดนะฮะ
ใส่แล้วนี่ไง
ปูผ้าให้หน่อยปูผ้าให้หน่อย
ปูทำไมครับไอ้นี่กระเบื้องนะครับ
ก็ลองก้นไงเอาเหรอ
เอ้ย
ว่ามันไหลนะ
จ้ะ
ว้ายมันบ่มีไหลหรอกครับพี่น้อง
ใครจะกินกินก่อนเลย
โอ้
กินแล้วมากกว่านี้มาก
หอม มาดูหน้าตาก่อน
ข่อยมากเด้อนี่ข่อยมาก
ป๊าบน้องมากน้องมากโอ้
หน้า
โห
โอ้ย แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
รัชนีกินเลย
10 ปีค่ะไม่ได้กินมานานแล้ว
หิวก็กินรอดอยากก็กินรอด อยากกินก็กินรอด
ในรอบ10 ปี
เดี๋ยวสิบ่ได้กิน
ติไปใส่ <laughs> บ่ฟ้าว บ่ฝ่าวบ่ฟัง พ่อใหญ่กำพูสิเอาเห็ดข่อยทิมโอ้ย ตีตาย
โอ้ก็กำลังจะทิ้งแล้วเหม็นกลิ่น
หาว่าเห็ดเขาเหม็นมาซ่าน
ทำไมเห็ดเหม็นน่ะ
ไม่เหม็นมันหอม พ่อบอกให้ดมใกล้ๆดมไกลมันเหม็นมาสั่น
แล้วคุณรู้ไหมว่าแมงวันมันชอบเห็ดมาก มันตอมแบบว่า
เห็ดเน่าเอา
ตรงไหนที่เอาเห็ดเน่าไปวางอ่ะแมงวันบึ้มเลยอ่ะแปลกมากฮะ
อร่อยมากพอดีแล้ว พ่อแม่พี่น้องไอ้แสบอ่ะนี่ แต่น้ำปลาร้าอีกสักหน่อยพ่อแบงจะบ่น ว่าจืด
ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ก็พี่ว่ามันก็บางๆหน่อยหนึ่งใส่สักหน่อยก็ดี
อย่าเยอะนะ
เห็ดเลยครับเพื่อสด
มันฮ้อนอยู่ค่ะ ตอนนี้มันฮ้อนอยู่ก็เลยเป่าก่อน
อร่อยไหมเห็ดละโงก
มันจะลื่นๆนะเห็นละโงกเนี่ย
มันจะลืดๆบ่มันจะลืดๆดิ
มุมลึดเลย
โอเค เนี่ยคนเรานะคุณรัชนี
เห็ดโคนเห็ดโคน
เห็ดโคน
เห็ดโคน เห็ดโคนก็จะเหนียวหน่อยนะ
กินอร่อยหลับให้สบายก็มีความสุขแล้วคนเรา อย่ามีห่วงใดๆ
เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้า ไม่รู้ใจ
ได้อะไรมาพี่ลิน ฮะ
นี่ไงที่เจ้า
อุ้ย
สิงโตหวานเนี่ย
ไม่ได้เรามักเลยก็ช็อต
โอเคโอเค
ทอดกรอบ
อร่อย
สิงโตเขาหวานไง
ต้องมีซอสที่เด็ด
ฝีมือ ไม่อยากคุยนะ
เป็นไงหวานได้กินนะหวานปลาได้กินนะ
หวานปลาเล็กครับ
หวานปลาได้กินนะคนเนี้ย
เราต้องหวานตัวใหญ่ๆตัวครับ
มันตัวใหญ่มันต้องแหใหญ่เนาะ
เห็นไหม ถ้าเนี่ยก็ต้องอยู่คอยหวานปลาให้อากินนะเนี่ยเห็นไหม
ชมดูก่อน
พ่อแหวง
ขายเนื้อเหรอจ๊ะ
มาเบิ่งเนื้อหน่อยมาเบิ่งเนื้อหน่อย
ของมักคุณตาแหวง
เรื่องเนื้อนี่ต้องตาแหวงครับ
ค่ะเพราะว่าอะไรคะ
เขาเชี่ยวชาญเขาเป็นนายฮ้อยเก่าครับ เขาจะชำนาญว่าเอาเนื้อส่วนไหนทำอะไรอร่อยอย่างเงี้ย ถ้าเราก็จะไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่
มาทำน้ำยาเลยตัวน้อยจัง ดูกี่ปีกี่ปีก็ไม่แก่นะเนี่ย
ไม่แก่ไม่แก่
ตาแหวงอะเหรอไม่แก่
ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อ
เห็นออกวันนั้นดูในโทรทัศน์ว่าไปโรงพยาบาลมาเป็นไรอะ
ฮะ
เป็นไรไปโรงพยาบาลมา
เป็นวูบ
เป็น
เป็นวูบวูบมันเป็นวูบวูบซื่อๆ
เห็นออกในโทรทัศน์ว่าหมอห้ามกินเหล้าไม่ใช่เหรอ
หมอบอก
ดู ในโทรทัศน์อยู่นะ
หม อไปหาหมอหมอก็ถามว่าคุณตากินเหล้าไหมเอาจักจอกก็ดีว่างั้นนะ
เท่าไหร่80เท่าไหร่เนี่ย
82 81 82ใช่ไหมพ่อ
ใครยืมเงินจำได้หมด
81 81
อยู่สัก200นะ
เฮ้ยไม่ออก
เอ้ยยังไง อยู่ตั้ง200 ปีอ่ะ
นี่กิโลละ
ต้องจ้ะ
200เหรอ
พ่อเลือกเอาเลยเอาเนื้อล้วนหรือเอาอะไร
พ่อเลือกเลยเอาที่พ่ออยากกินน่ะ เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง
มีไหม
มีเสียอยู่
ไม่มี
<laughs>
มีเสียยืนอยู่ใกล้ๆถูกรางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืมมาล่ะ
สาธุ สาธุ
ที่11หนูมาเก็บไม่ได้เก็บเงินเลย
อ้าวก็เก็บวันนี้แหละ
เก็บเลยให้ไปเลย ทำไมต้องเก็บวันที่11ล่ะคุณป้า
เพราะว่า
จ่ายเขาวันที่11เหรอ
จ้ะ เขาเอามาให้เราที่เรานัดวันที่11ไง
อ๋อ เป็นสูตรของเขา
ขี้เกียจจำ
มันถูกใจอ่ะมันถูกใจที่คนมักข้างอ่ะ
ฮะ
มันถูกใจที่คนชอบค้าง
คนชอบข้างคืออะไรวะอ๋อ
มีอย่างกระเส้นไว้เส้นไว้
เท่าไหร่อ่ะคุณป้า
ก็400
อ๋อ 400
เส้นเมิดปี
อีกถุงนึงก็ช่วยมันซะเนี่ย เพราะว่าเราจะเอาไปให้เขาอีกถุงนึงเขาสั่งแค่ถุงเดียวอีกถุงนึงขี้เกียจวิ่งไง
เอาไว้กินจิ้มจุ่มกัน
เอาตอนเย็นเอาไว้ย่างเอา
จะเหลือ
เอามา
พี่ลินมาดูซิมันย่างได้ไหมมันคือเนื้ออะไรอ่ะ
เนี่ยไปให้เขาอีกถุง มัน
หรือเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
เอา
เนื้อมันงานบวชไงเนื้องานบวช
อันนี้ครบโลใช่ไหม
วันเนี้ย จ้ะโลนึงไปชั่งดูได้เลย
อันนี้ล่ะเหมือนกันไหม
เหมือนกันหมด
เขาจะเอาไปให้มีเจ้าของแล้วนะ
อันเนี้ยไม่มีเหลือโลเนี่ยเขาสั่งแล้ว
อ๋อ
เหลืออีกโลนึงมันไม่มี
เอาเป็นทั้งหมดเท่าไหร่
นี่อันนี้ เย็นนี่ย่าง600จ้ะ
600
600จ้ะ
ตามเอามาเท่าไหร่
500ไง
500ไม่พอเอาเก็บไว้
ทำไมไม่พอ
เอาเพิ่มอีกโลนึง
เฮ้ย ไม่ต้องเอาถึง3 โลจะเอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาจะไปจ้างจิ้มจุ่มมา
โอ้จิ้มจุ่มก็กินไม่หมดหรอก
พ่อนั่นเท่าไหร่อ่ะ
500
500
หนูเนี่ยมีตังทอนมันแล้วเนี่ย
ทั้งหมดมันเท่าไหร่
6
600
เออเอามาอีก100เดียวพองั้นอ่ะ กูบอกว่า
ขอบคุณมาก
ซื้อเนื้อเราได้ขึ้นวะพ่อใหญ่แหวงไหม
เอามันเบิดเงินหลายอยู่ได้ดิ
ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ยสารพัดเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
ใจอยู่ผู้เดียวเบิดนี่แหละเนี่ยเบิด เมื่อนี่ ตั้งแต่มาหาบ่อยู่ปัจ
ใจว่าไงนะสิงโต
ได้ยินเสียงที่ตลาดเลย โอ้ย
ตั้งแต่ตลาดอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ย
ไม่แต่โอ้ยโอ้ยทั้งวัน
โอ้ยทั้งวัน
เงินเยอะเลย เออ
แบ่งให้โตบ้าง
หลานบอกว่าเงินเป็นฟ่อนจะบ่นเห็นอย่างเดียวนี่
โอ้ยปู่เงินตั้งเยอะ
เออ
เก็บไว้เลยอ่ะ
เก็บไว้ทำไมสิ
ไม่ครับปู่เก็บไว้เยอะ
เก็บไว้เยอะ
อันนี้ไปได้
บ่ที่ยังเต็มบัญชีอยู่เงินพยาแหวง
เออคันนี้ในบัญชีมันก็แม่นแต่ว่าอยู่บ้านนี่นะ
ยอมรับแล้วมีเป็นล้าน
นะยอมรับ
ปู่น่าจะมีเท่าไหร่ลูก
มีครับมีเป็นล้านเลย